สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมทรายแม่เอาบองเอล
วันนี้เรามาขุดจีโปม
แม่เอาบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้ไม่ได้ไปหาเห็ดครับ วันนี้วันนี้อยู่ที่บ้านครับที่อำเภอเมืองตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ติดภารกิจตากข้าวครับ ไม่ได้ตากแดดนะครับ ตากฝนครับ <laughs> ตากมาหลายวันแล้ว ไม่แห้งสักทีครับ
ไม่แห้งสักทีค่ะ
<laughs> เกี่ยวข้าวมาตากฝนครับวันนี้ ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาเห็ดในการทำคลิปของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกการ ติดตามนะครับ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ หลายคนถามว่าอยู่ตั้งอำเภอเมืองทำไมไปเก็บเห็ดไกลจังครับ มันเป็นความชอบครับ <laughs> วันนี้ที่จริงก็อยากจะไปดูที่กาบเชิงนะครับ หลังจากที่ดูที่ ป่าคนา มา สี่ห้า วันนะครับ ก็อยากไปดูว่าที่กาบเชิงขึ้นหรือเปล่าครับ ก็อยากจะเป็นอีก ช่องหนึ่งที่ ที่เป็นช่องที่ส่งข่าวสารว่าเห็ดขึ้นจริงๆนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบหาเห็ดครับ แล้วก็มานั่งดูคลิปว่า โอ้ที่นั่นขึ้นที่นี่ขึ้นเราก็ไปครับ การไปของเราแต่ละครั้งก็เดินทาง หกสิบเจ็ดสิบ โลเนี่ยครับ ก็อยากจะ เหมือนกับเป็น ช่องที่ ส่งข่าวสาร สำหรับคนที่อยู่ไกลๆครับ ที่เดินทางไปหาเห็ดยากยากๆเหมือนพวกเราเนี่ยครับ ว่าเห็ดมันขึ้นจริงๆนะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็อยากจะเป็นช่องช่องแบบนั้นนะครับ แต่วันนี้ครับติดภารกิจตากข้าวครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเอามาตากครับ ตากฝนครับ ไม่ใช่ตากแดด <laughs> ยังไม่แห้งเลยครับ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนพวกเราหรือเปล่า <laughs> ข้าวเปียกฝนอยู่ น่าจะโดนกันเยอะครับ เพราะฝนตก โอ้ อันนี้อยู่ตื้นมากเลยครับ
หนูนู่ได้แล้วหนึ่งตัว
<laughs> ครับวันนี้เราก็มาขุดจี้โปมนะครับ วันนี้ ตากข้าวก็เดินดูตรงแถวบ้านครับ ขวยจี้โปมเยอะมากครับ ออกเสียงยากจังเลยขวยจี้โปมเนี่ย <laughs> มันจะเพี้ยนเอานะครับ ครับเนี่ยได้แล้วหยิบหยิบมาดูหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ได้ไหมนี่
ได้แล้ว
นี่ครับได้แล้วครับ
ตัว ใหญ่ๆค่ะ
ครับ วันนี้เราจะทำภารกิจขุดจีโปมกันนะครับ วันนี้ นี่ครับลักษณะของขวยจีโปมครับ นี่ครับเยอะมากครับตรงนี้ เป็นที่ของเราเองครับ ตรงนี้เป็นที่นาของเราเองครับ ไม่มีใครว่าครับ นี่ครับ คนอื่นมาขุดเราก็ไม่ได้ว่าครับ เพราะว่าแถวบ้านนอกเราเนาะก็แบ่งกัน กินทำมาหากินครับ แต่ตรงคันนาถ้าเป็นบนคันนาถ้าใครขุดก็ ให้กลบคืนให้หน่อยครับ เพราะว่า คันนามันจะเสียครับ นี่ครับขวยจิโปมเยอะมากครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็ใช่ครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับ การขุดจิโปมนะครับ เราควรเลือกขุดที่ รูไม่เปิดนะครับ เนี่ยที่มันปิดรูไว้อย่างเงี้ยครับ ถ้ารูถ้ารูไหนเปิดครับ มันจะเป็นมันจะไม่อยู่ครับ แล้วก็อาจจะมีพวกตะขาบพวกงูอะไรอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเรามาขุดรูนี้กันนะครับ ครับผมเดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับเจอแล้วครับ เออกระโดดหยองหยองอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูขวยนี้กันบ้างนะครับ <laughs> ขวย <laughs> เดี๋ยวมันจะออกเสียงเพี้ยนเอานะครับ ภาษาเขมรเขาเรียกกระปุรครับ <laughs> ออกเสียงยากกับขวยอีกครับกระปุรครับกระปุร ออกเสียงรอเรือเยอะๆหน่อยครับ ภาษาเขมรครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยครับขุดมาก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่คือรูมันครับ น่าจะถึงตัวมันแล้วครับ เนี่ยครับ เห็นหางมันแล้วครับ จะถ่ายยังไงเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ดีด เออ ขามันหนามแหลมมากเลยครับ นี่ครับ ได้เลยครับ นี่ครับนางเอกของช่องเราครับขุดอย่างตั้งใจครับ
ร่วงตั้งใจรูหายเลย
<laughs> ตั้งใจแล้วทำรูหายด้วยครับ เนี่ยครับ รูที่ปิดแบบเนี้ยขุดได้ครับมีจิ้งหรีดเอ้ยมีเออจิ้งหรีดมีจิโปมอยู่ครับ แต่ถ้ารูมันเปิดไว้แบบนี้ครับเนี่ยครับ แบบนี้มันจะไม่อยู่แล้วครับ ขุดไปก็อาจจะเจอพวกงูพวกตะขาบครับที่มันเข้าไปกินเอ่อจิโปมครับ ตะขาบมันชอบอยู่ครับส่วนใหญ่จะเป็นตะขาบครับ เนี่ยครับรูที่เปิดไว้แบบนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตะขาบอยู่ครับ ก็ไม่ต้องไปขุดครับเพราะว่ามันไม่มีไม่มีจิโปมอยู่แน่นอนครับถ้าเป็นรูเปิดแบบนี้ครับ มาดูรูนี้กันครับ เนี่ยพอเราขุดเอาขวยมันออกก็จะเจอรูมันแบบนี้ครับ แล้วเราก็ขุดต่อไปตามรูเนี่ยครับ นี่ครับเจอแล้วครับถึงแล้วครับ แล้วเราก็จับเอาเลยครับ เอาไปไหนแล้ว ขวยนี้ครับ <laughs> ขวย ทำไมต้องหัวเราะ ครับขวยนี้ครับขุดไปก็เจออยู่สองรูแยกครับนี่ครับมีตรงนี้รูหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกรูหนึ่งครับ ก็ต้องขุดดูทั้งสองรูครับเพราะไม่รู้มันอยู่ทางไหนครับ บางรูมันก็จะเป็นแบบนี้ครับขุดไปจะเป็นรูแยกครับ เราขุดมาด้านนี้จนสุดแล้วนะครับไม่เจอไม่เจอตัวนะครับ เราก็จะต้องมาลองขุดดูฝั่งนี้ครับนี่ครับรู น่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เพราะว่าขุดไปฝั่งนู้นแล้วไม่เจอครับ นี่ครับอยู่ด้านนี้จริงๆด้วยครับ เนี่ยเห็นตูดมันไหมครับ <laughs> เนี่ยครับตูดมัน เดี๋ยวผมจะจับออกมานะครับ เออ เนี่ยครับได้ตัวแล้วครับ นี่ครับก็ถ้าเห็นหัวมันออกมาก่อนก็สังเกตดีๆนะครับ หัวจี้โปมกับหัวตะขาบครับคล้ายๆกันครับ บางคนเห็นตะขาบแล้วไปจับครับเคยมีเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ แขนบวมเลยครับ นี่ครับหน้าตามันก็คล้ายๆตะขาบเนี่ยหัวมันครับ นี่ครับผมชอบขุด ขวยเล็กๆแบบนี้ครับรูเล็กๆแบบนี้ครับ มันไม่ค่อยลึกครับ สองรูติดกันเลยครับตรงนี้ เนี่ยครับก่อนล้วงไปจับก็ดูดีๆนะครับ ถึงแม้ว่าบางรูมันจะปิดอยู่ครับแต่ก็ มันจะมีรูเหมือนรูรูแยกครับที่มันเปิดแล้วมันออกไปครับ แล้วตะขาบมันชอบเข้าไปครับ แต่รูนี้แต่ตัวนี้ครับดูดีแล้วครับมันคือจี้โปมครับล้วงได้ครับ ก่อนจะล้วงต้องดูดีๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับขุดไปก็จะเจอรูแบบนี้ครับ แล้วก็ขุดต่อไปเลยครับ นี่ครับถึงแล้วครับ เนี่ยครับ รูนี้ตื้นมากเลยครับ เพิ่งขุดเข้าไปก็เจอตัวแล้วครับเนี่ย เอ๊ะ นู่น วิธีขุดนะครับนี่ ถ้าเจอขวยมันแล้วก็ เราก็ต้องขุดหารูมันก่อนครับ เนี่ยครับ เปิดไปมันจะยังไม่เห็นรูครับ เราก็ต้องขุดก่อนนะครับ เจอแล้วครับ บางทีก็อยู่ใกล้ บางทีก็อยู่ไกล บางทีเราก็เห็นมันปิดรูไว้นิดเดียวอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ถึงตัวแล้ว ดูดีๆนะครับ ก่อนล้วงครับ ย้ำอีกทีครับ <laughs> ล้วงออกมาไม่ใช่จี้โปมนี่ฮาเลยนะครับ บวมเลยนะครับแขน ถามว่ารูที่ปิดมีโอกาสเจอตะขาบไหม ก็มีโอกาสเจอตะขาบนะครับ เพราะว่าจี้โปมมันจะมีรูแยกอยู่บางทีรูฝั่งนี้ปิดแต่รูอีกฝั่งเปิดแล้วตะขาบมันก็จะเข้าไปครับ วันนี้เจอแต่รูตื้นๆครับ รูไม่ค่อยลึกครับ เนี่ยครับ นี่ครับ พอเห็นกระปูรมันครับ <laughs> ไม่พูดว่าขวยแล้ว พอเห็นกระปูรมันเราก็มาหารูครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ ขุดได้ครับ ตัวนี้อยู่ตื้นมากเลยครับ ดูครับ เนี่ยครับ ถึงแล้ว เนี่ยครับ เห็นไหมเน่า เนี่ยครับ เอ๊ะตรงนี้มันตื้นมากครับ แต่ตรงที่ตื้นมากเกินไปก็ไม่ดีครับ <laughs> เพราะว่าเราคิดว่ายังไม่ถึงครับ ก็ขุดขุดไปก็จะโดน จะขุดโดนตัวมันนะครับ เละไปหลายตัวแล้วครับเมื่อกี้ เออ โอ้เจอสองสามรูเลยครับ <laughs> เจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วล้วงได้ครับ ถ้ามั่นใจครับ <laughs> ต้องมั่นใจนะครับ อุ้ย นี่ครับ เนี่ยเจอตัวแล้ว ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับ เดี๋ยวจะไปเก็บข้าวแล้วครับ <laughs> ตากไว้ เก็บแล้วก็เอาอะไรมาบังฝนไว้ครับ เช้าค่อยตากใหม่ครับ
ครับและนี่ก็คือผลงานวันนี้ครับ จี้โปมทอดครับ ปรุงรสด้วยพริกไทยแล้วก็ซอสฝาเขียวครับ อร่อยอย่าบอกใครครับ นับได้หนึ่งร้อยเจ็ดตัวครับ ไม่ได้ใบหวยนะครับ อย่าไปเล่นการพนันนะครับ มันไม่ดีครับ แต่ถ้าได้เลขเด็ดก็บอกผมด้วยครับ <laughs> ความหวังเล็กๆน้อยๆครับ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนครับ